เพื่อสุขภาพเพื่อรักนิรันดร์เพิ่มความมั่นใจด้วยเลเวล
I'm on my way, I'm on my way. Yeah.
มาแล้วเหรอคะ
เชนเป็นแบบนี้อีกแล้วนะ ดึกแล้วก็ทักหาโมตลอดเลย
ก็ เชนคิดถึงนี่นะ
ไม่ต้องเลย คิดถึงหรือแหละ
คิดถึงนั่นแหละ ทำไมมีกลิ่นเหล้าด้วยอ่ะ
โมไปกินกับเพื่อนมา
แล้วตอนนี้เมายังคะ
ไม่เมา แค่นี้เอง
โห ก็นึกว่าเมาอ่ะ จะได้
จะได้อะไรคะ
ก็จะได้ แบบนี้ค่ะ
เชน เชน
ทำไมวันนี้โมตื่นเช้าจังเลยอะคะ
โมต้องไปทำงานค่ะ
โอ้โห อยู่กับเชนก่อนสินะหรือว่าจะอยู่กับเชนทั้งวันอะ
โมก็ต้องทำงานไหมอะ ไม่เอาไม่งอแงนะ
อยู่ต่ออีกหน่อยนะ
ไม่ได้
นะ
นี่เชนไม่คิดจะพาโมออกไปข้างนอกบ้างเลยเหรอ
โมอยากไปเหรอ ได้นะ
เชนก็พูดอย่างนี้ตลอด สุดท้ายก็จบที่ห้อง
ก็ถ้าแค่โมบอกอะ เชนพาไปได้เสมอเลย แต่ว่าตอนนี้อยู่กับเชนก่อนนะ นะ
ไม่ได้ค่ะ โมต้องไปทำงาน
โอเคค่ะ ทานอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่เอาดีกว่า แพทว่าช่วงนี้เหมือนแพทอ้วนขึ้นอะ
หืม ก็ ไม่เห็นอ้วนนี่คะ
ตีเลยหลอกแต่อ่างเหรอ
แล้วถ้าขอจับมากกว่านี้ได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวเหอะเยอะไปแล้ว
เชนล้อเล่นน่ะ ว่าแต่เมื่อไหร่แพทจะใจอ่อนกับเชนสักทีอะ แพทใจร้ายมากเลยนะ
ใจร้ายอะไรล่ะ แพทว่าเราก็คุยกันไปก่อน ขอดูก่อนว่าเป็นเด็กดีหรือเปล่า
ผมมันเป็นเด็กดีอยู่แล้ว ผมดีมาตลอด
ขอให้จริงเถอะ
แพท เชนพูดจริงๆเลยนะ เวลาที่เชนอยู่กับแพทอะ เชนสบายใจมากเลยอะ แล้วก็ไม่อยากให้แพทไปเป็นของใครด้วย
แพทเข้าใจ แต่ว่าแพทว่าเราใจเย็นๆกันก่อนเนาะ ยังไงแพทก็ไม่หนีไปไหนหรอก เข้าใจปะ
ค่ะ
แพทให้
ใหญ่อยู่นะ
นี่ด้วยนี่ด้วย
มึงหยุดไหมอ่ะ
มึงใช่เฉดปะวะ
เฮ้ยไอเชนว่ะ
มึงถ่ายเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มึงถ่ายเลย มากับใครวะ เต็มตา
โอ้ ขนาดนี้เลยเหรอ
มึงส่งให้โมเลย
โดนแน่เชน
ไม่ได้แล้วแบบนี้
ไป รีบบอกไอโมเร็ว
คนเรานี่ก็แปลกเนาะ ชอบกินของชาวบ้าน
อันนี้พูดถึงใครเหรอคะ
เรามาพูดกับเธอดีๆนะ เลิกยุ่งกับเชนซะ
ทำไมต้องเลิกยุ่งด้วยอะคะ
งั้นเราพูดตรงๆเลยละกัน เชนเป็นคนของเรา แล้วเราก็รักเขามากด้วย
นี่โมปะคะที่เชนเขาเคยบอกว่าเป็น
เป็นอะไร
แฟน with benefit
เรามาเตือนเธอด้วยความหวังดีนะ หน้าตาก็ดี หาใหม่เหอะ ถ้าไม่อยากเสียใจอะ
แล้วถ้าไม่เลิกอะคะ
เธอคิดเหรอว่าเชนจะจริงจังกับเธอ
จริงจังไม่จริงจังอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเชนเขาขอเราเป็นแฟนแล้วนะ
เธอว่าไงนะ
จะบอกอะไรให้นะ ถ้าเชนเขาจะเลือกเธออะ เขาเลือกเธอไปนานแล้ว ตื่นแล้วก็ตั้งสตินะคะ
เธอไม่รู้เหรอว่าเราอยู่กับเชนมานานแค่ไหนแล้วอะ
อันเนี้ยเราไม่รู้ เพราะว่าถ้าเชนเขามีแฟนแล้วเนี่ยเราก็คงไม่ยุ่ง แต่ว่าล่าสุดเขาบอกว่าเขาโสด จำคำนี้ไว้นะคะ ขอตัวนะ
เดี๋ยว งั้นเธอก็คอยดูนี่ไว้นะ เชน นี่มันอะไร มาทำอะไรที่นี่
โมมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
ถ้าเราไม่มาเห็นกับตา เราก็ไม่รู้หรอกว่าเธอเหี้ยแบบเนี้ย
ใจเย็นก่อนดิ พูดอย่างนี้ไม่น่ารักเลยนะ
ต้องให้ใจเย็นแค่ไหนอ๋อใจเย็นจนโง่แบบนี้เลยปะ
โม
ทำไมเชนต้องมีคนอื่นด้วยวะ มีแค่เราไม่พอไง
เรื่องนี้เราเคยตกลงกันไปแล้วนี่
ก็เพราะเคยตกลงกันแล้วไง เชนไม่คิดบ้างหรอว่าโมจะรักเชนเข้าจริงๆบ้างอะ ถามจริงนะ เชนเคยรักโมบ้างปะ
รักดิ
รักแล้วทำไมทำแบบเนี้ย
โมน่าจะรู้จักเราดีที่สุดนะว่าเราต้องการอะไร เราก็แค่คุยเล่นๆน่ะไม่ได้จริงจังอ่ะ คนที่เราจะจริงจังแล้วก็อยู่ข้างเราก็คือโมนะ
งั้นเชนก็เลือกมาดิ ถ้ามีมันก็ไม่ต้องมีโม
แต่มันไม่ได้เลิกง่ายแบบนั้นนะ เรายอมรับก็ได้ว่าเราชอบเขาเหมือนกันน่ะแต่ขอเวลาหน่อยได้ไหม ยังไงเราก็อยู่กับโมอยู่ดีอ่ะ
เชนก็พูดยื้อเวลาไปเรื่อยอะ มันไม่มีความจริงสักอย่าง
เราพูดจริงๆขอเวลาเราหน่อยนะแล้วเราจะเลิกยุ่งกับเขา
เชนก็เลือกมาดิ ตรงๆมันแมนเลย
เราก็ต้องเลือกโมอยู่แล้วจะเลือกเขาได้ไงอ่ะเขาก็แค่คนคุยชั่วคราวอ่ะ
พูดว่าอะไรนะ
แพท
เรากะไว้แล้วว่าเธอต้องเป็นคนแบบเนี้ย จริงๆเราไม่ได้จริงจังอะไรกับเธอหรอกนะ ที่อยู่ก็เพราะสงสาร เหมือนขาดความอบอุ่น
คือ มันไม่ได้เป็นอย่างที่แพทได้ยินเลยนะ
เราจะให้เข้าใจอะไรอีกอะ จำไว้นะ ผู้หญิงทุกคนไม่ได้วิ่งรอบตัวเธอ เลิกทำตัวเป็นจักรวาลได้ละมันน่าสมเพช
เอ้ยโมเดี๋ยวดิ
ว่า
คือเราแค่อยาก
อ๋อ ลืมไป เราเป็นแค่ friend with benefit แต่โทษนะ แค่เพื่อนเรายังไม่อยากเป็นเลยอะ แล้วจำคำเราไว้นะ ถึงเธอจะหล่อจะรวยแค่ไหนอะ แต่ถ้าเธอทำนิสัยเหี้ยๆแบบเนี้ย เธอไม่มีวันได้ใครมาอยู่ข้างๆหรอก สักวันเธอจะไม่เหลือใคร
โมเดี๋ยวดิ โม